สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมือสภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงปลากระป๋องใส่ผักชีลาวนะคะ กินหยังก็กินเบิดละค่ะ พี่น้องปลากระป๋องก็ย่ำมาแล้วค่ะ พี่น้องมื้อสิแกงใส่ผักชีลาวใส่ใบหอมใส่ผักอีตูหรือใบแมงลักหอมๆค่ะ พี่น้องนะคะมาพามาเบิ่งว่า แกงสไตล์เหย้าสูตรเหย้าเป็นยังไงค่ะพี่น้องนะคะ เป็นเมนูที่เฮาจับต้องในเมนูประหยัดนะคะพี่น้องในยุคนี้ค่ะ อันนี้เหย้าใส่ปลากระป๋องยี่ห้อทั่วไปได้อค่ะ พี่น้องเพราะว่า บ่ได้มียี่ห้อตายโตนะคะ เพราะว่าเหย้ากระป๋องที่เราก็คือแบบว่าเบิ่งแค่ว่าอันใดมันลดราคาแค่นั้นนะคะพี่น้องนะคะก็สิบ่พวกเหย้ากินข้าวกินอาหารกินอิหยังต่างๆสิบ่ได้เน้นยี่ห้อค่ะ เน้นสิ่งใดที่ลดราคาก็คือสิ่งนั้นนะคะ พี่น้องเพื่อเพื่อนๆถามว่ายี่ห้ออะไรนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นทำมาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ อันนี้บอกตรงๆเลยค่ะ พี่น้องบ่ได้แบบว่า <laughs> บ่ได้แบบว่าทำเป็นเว้าว่าจะสีนะคะ ก็คือกินจะสีเลยค่ะปลากระป๋องแต่ละเทื่อแต่ละคาบนะคะสิบ่คือกันหมดรุ่นนี้แล้วก็สิเป็นอีกยี่ห้ออื่นที่มันลดราคาสิบ่ได้แบบเป๊ะเวอร์แบบตลอดนะคะ พี่น้อง เอาละค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เราคั่วพริกให้หอมก่อนค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่เย่าเคยเฮ็ดกับข้าวอาหารอีสานต่างๆนะคะ พี่น้อง เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นคั่วไปเรื่อยๆค่ะ ให้พริกเราโดนความร้อนนะคะพอหอม <coughs> หอมกระเทียมทั้งถูความหอมค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมออกมาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หอมจนไอแคกๆเลยค่ะ กลิ่นหอมระเหยนะคะ เติมน้ำอีกหน่อยนึงค่ะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจ้ะ หลังจากนี้กลิ่นหอมค่ะพี่น้องใส่น้ำลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปพอถ่วมนะคะ พี่น้องเพราะว่าย่าสิบ่เฮ็ดน้ำหลายเนาะค่ะจะเฮ็ดแบบว่า เอ่อ เขาเอิ้นอิหยังแบบคลุกคลิกนะคะสิบ่เอาแบบว่าเป็นแกงแบบซดน้ำถึงขนาดนั้นเนาะค่ะ น้ำเริ่มเดือดค่ะ พี่น้องใส่ปลากระป๋องลงไป นี่ค่ะ ปลากระป๋องนี้ย่าเอาน้ำแค่กระป๋องนึงนะคะ อีกกระป๋องนึงจะไม่ใส่น้ำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะเป็นสีแดงเลยนะคะ พี่น้องอันนี้ก็คือความชอบนะคะ แต่ผู้ใดมักรสชาตินะคะ พี่น้องอยากให้มีความหวานความนัวของน้ำปลากระป๋องก็ใส่เบอร์ทั้งสองก็ได้ เติมผงปรุงรสลงไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าแซ่บปลาร้านัวค่ะสำเร็จรูปคือเก่าค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยชูรสนิดนึงค่ะ พอค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่ใบหอม ลงไปค่ะ ตามด้วยผักชีลาว <coughs> กินบักพริกย่างนี่ชุนอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ รอให้ผักยุบได้ข้าวนึงค่ะ นี่ค่ะพี่น้องกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะกลิ่นปลาร้าออกมาเลยค่ะ ชิมรสสักนิดนึงค่ะ นัวอีหลีค่ะพี่น้อง นัวแบบว่า มันจะมีความหอมของ น้ำปลากระป๋องนะคะพี่น้องแล้วก็จะมีความนัวของ น้ำปลาร้าแล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาเอ่อชูรสค่ะ หลังจากนั้นค่ะจะใส่ผักอีตูลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแค่นี้นะคะพี่น้องก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องแกงปลากระป๋องใส่ผักชีลาวนะคะเป็นเมนูง่ายๆค่ะพี่น้องบ่ได้ยุ่งยากอิหยังเลยค่ะเฮ็ดตามใจปากเจ้าของค่ะมักรสชาติแบบใดปรับให้ถูกปากเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเยาสิยกไปหม่องแจ้งๆหม่องบ่ฮ้อนให้เบิ่งค่ะ เอาละค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเมนูง่ายๆเมนูอร่อยแบบประหยัดค่ะพี่น้องแกงปลากระป๋องใส่ผักชีลาวค่ะใส่ผักอีตูหอมๆหรือใบแมงลักเนาะค่ะปิดท้ายด้วยต้นหอมค่ะพี่น้องใส่ลงไปนะคะเยาสิผัดพริกแกงก็ได้ค่ะพี่น้องพริกแกงของเราก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดแต่ขอให้เน้นกะเอ้ยหอมแดงกับตะไคร้ด้วยค่ะสิแซ่บค่ะพี่น้องเนาะค่ะโขลกพอหยาบๆค่ะร่วนให้สุกเติมน้ำลงไปใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะปรุงรสให้แซ่บนัวค่ะพี่น้องปิดท้ายด้วยใบผักชีนะคะผักชีลาวแล้วก็ใบหอมแล้วก็ใบแมงลักใส่ลงไปค่ะพี่น้องแซ่บคือกันเลยค่ะเป็นเมนูง่ายๆเมนูในยุคประหยัดค่ะพี่น้องถ้าจะเอามากินซื่อๆเนาะค่ะปลากระป๋องมันก็แบบออกเลี่ยนๆเนี่ยค่ะทำให้เฮ็ดเมนูนี่ค่ะแซ่บค่ะพี่น้องนะคะลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากมื้อเด้อค่ะพี่น้อง งบ ปลากระป๋องงบเท่าใดยายก็จำบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่ายายซื้อปลากระป๋องเป็นแพ็คใหญ่มาเลยเนาะค่ะก็เลยบ่มั่นใจว่าปลากระป๋องทุกมื้อนี้กระป๋องละจักบาทนะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะ พี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะบ่มีเพื่อนๆบ่มีพี่น้องก็บ่มีเหย้าในมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องดิ้นรนไต่เต้าเนาะค่ะเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อพ่อเพื่อแม่นี่ค่ะจนมีฮอดมื้อนี้ค่ะ พี่น้องเนาะค่ะก็ขอบคุณกำลังใจหลายๆนะคะพี่น้องก็จะมีเมนูที่สลับสับเปลี่ยนกันไปเนี่ยนะคะพี่น้องจะมีแบบเมนูที่แบบว่าเลิศหรูอลังการแน่อิหยังใส่ก็คือเฮ็ดให้เจ้าให้นายเนาะคะเมนูแบบบ้านๆง่ายๆนี่คือเฮ็ดให้พวกเจ้ากินก็คือแบบเป็นเมนูที่เราชอบเราอยากกินหยังเราก็เฮ็ดกินได้ค่ะพี่น้องเพิ่นบ่หวงบ่ห้ามเนาะค่ะเอาล่ะค่ะขอบคุณหลายๆพายกระติกข้าวมาค่ะพี่น้องมากินข้าวด้วยกันค่ะเมนูง่ายๆค่ะแกงปลากระป๋องใส่ผักชีลาวแซ่บๆหอมๆแซ่บอีหลีค่ะนัวน้ำปลาร้านำเลยค่ะพี่น้องแซ่บแฮงค่ะ